สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว การก่อสร้างบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ อันนี้ก็รอส่งมอบงานนะครับ อันนี้อาจจะเหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้พามาดูตอนเสร็จนะครับ มีเจ้าของบ้านวิ่งมาต้อนรับแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อย่า พวกเองนี่ เดี๋ยว อันนี้ เหลือ อืม เจ้าของบ้านอยากให้เล่นด้วยนะครับ เฮ้ย เปื้อนเลย โอ้ อันนี้ก็ โอ้โห ดูรอยเท้านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไม ทำไม อืม เดี๋ยวผมพาดูรอบๆด้านข้างก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบะต้นไม้นะครับ เฮ้ย อันนี้ด้านข้างนะครับ ฝ้า ด้านข้างเป็นฝ้าระบายอากาศนะครับ ตัด ขอบไม้มอบด้วยสีเทาเข้มนะครับ ราวระเบียงใหญ่มากเลยนะครับ ราวระเบียงเป็น ราว เหล็กกล่องสามนิ้วคูณสามนิ้วนะครับ ตัวซอยเป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ซึ่ง ในแบบเป็นขนาดนิ้วคูณสองนะครับ ก็คือกล่องไม้ขีดนะครับ เล็กๆนะครับ พอดีเจ้าของบ้านเขาต้องการแบบใหญ่ๆนะครับ ก็เลยมีการอัปเกรด ราวระเบียงให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ อันนี้ไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้เริ่มจากประตูนะครับ ประตูเป็นประตูอลูมิเนียมสีขาวนะครับ กระจก ใสนะครับ ใสเขียว จริงๆผมจะทำเป็นเส้นเส้นติดหลอกนะครับ ติดหลอกแบบหน้าต่างนะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ เจ้าของบ้านบอกอยากได้เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ก็คือ ไม่อยากให้ติดหลอกนะครับ ให้แบ่งซอยตามจริงเลยนะครับ ก็ เลยได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับ จริงๆผมเสนอเป็นเหล็กดำนะครับ เจ้าของบ้านเขากลัวเป็นสนิมนะครับ ก็เลยใช้เหล็กกาวาไนท์ทาสีก็ปัญหาของการใช้เหล็ก กาวาไนท์นะครับ ก็คือ สีมันจะชอบลอกนะครับ อันนี้มาดูภายในกันนะครับ กุญแจนี่เป็นแบบกุญแจอย่างดีนะครับ ประตูเป็นประตูเปิดเข้าในนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ เปิดรับทรัพย์นะครับ เปิดเข้าในบ้าน จริงๆโดยทั่วไปเขาจะเปิดออกนอกกันนะครับ อันนี้ ก็ออกแบบ เอาฮวงจุ้ยมา ด้วยบ้างนะครับ เดี๋ยว บ้านเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ขอถอดรองเท้านะครับ โอเคพอ พอดูได้นะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าให้ เจ้าของบ้านสองตัวนี้เข้ามาเดี๋ยว จะต้องมาทำความสะอาดใหม่นะครับ อันนี้เป็นพื้นกระเบื้องยางนะครับ กระเบื้องยางของ Innova หนา ห้า มิลนะครับ จาก Home Pro นะครับ อันนี้หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ แอร์ติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้แอร์เป็นเจ้าของบ้านติดเองนะครับ เป็นแอร์ Carrier นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือว่า ก็คือเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ หมื่นสอง บี ที ยู นะครับ เพราะว่าห้องใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ตามใจเจ้าของนะครับ มันจะแอร์ค่อนข้างเล็กนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น ตัวห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกจะเป็นแบบนี้นะครับ ห้องโถงจะเล่นฝ้าหลุมอีกนิดนึงนะครับ ห้องรับแขกเดี๋ยวจะมีการ น่าจะมีการ built-in นะครับ ดูห้องไหนก่อนนะครับ ดู อันนี้เปิดไฟให้ดูนะครับ มีไฟ ซ่อนนะครับ ดูห้องครัวก่อนแล้วกันครับ ห้องครัว อันนี้คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะมีตู้นะ ตู้เป็นสแควร์ดีนะครับ เป็นตู้ ชไนเดอร์นะครับ เป็น อันดับหนึ่งเรื่อง ตู้ควบคุมไฟนะครับ ต้องยี่ห้อนี้นะครับ ส่วนพัดลมก็ฮาตารินะครับ อันดับหนึ่งในไทยนะครับ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดต้าหัวนะครับ ก็เยอะมากเลยนะครับ กล้องวงจรปิดรอบบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวนะครับ มีเตาแก๊สนะครับ มีเตาแก๊สเครื่องดูดควัน แล้วก็ตู้ลอยนะครับ ใช้ของยี่ห้อคิงนะครับ ยี่ห้อคิงนะครับ วัสดุเขาดีนะครับ อันนี้ แต่ว่ามันจะดูเรียบๆหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบแบบแนวเรียบๆก็ ยี่ห้อคิงโอเคเลยนะครับ ฝั่งนี้จริงๆมันมันน่าจะแบ่งได้ สองช่องนะครับ แต่พอดีผมใส่ให้อันเดียวนะครับ เพื่อความประหยัดนะครับ จริงๆผมอยากได้ ซิงค์ขยับมานี้นิดหนึ่งนะครับ พอดี อันนี้ก็ช่าง ทำมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ก็โอเคนะครับ ก็เจ้าของบ้านเขาเลือกมาประมาณนี้ด้วยนะครับ อันนี้จบไปสำหรับห้องครัวนะครับ ให้ดู ตรงนี้เป็นที่วางตู้เย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ มีโคมไฟ นะครับ โคมไฟ แบบไม้นะครับ ตกแต่งเก๋ๆนะครับ อันนี้ก็จะมีแม่เหล็กดูดประตูนะครับ อันนี้ผมเอารองเท้าไว้ข้างนอกนะครับ ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ บ้านเขามี ดูครัวเสร็จดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ สุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์เป็นของ สุขภัณฑ์ก็อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะของคอตโต้นะครับ ของคอตโต้ อันนี้แถวนี้ไม่มีตีแบรนด์นะครับ จริงๆน่าจะมีแบรนด์แถวนี้นะ อันนี้แบรนด์ติดอยู่ข้างล่างนะครับ ของคอตโต้นะครับ สุขภัณฑ์ ตัวชักโครกนะผมก็ใช้ให้เป็นของคอตโต้นะครับ อันนี้ก็ ของดีนะครับ ยี่ห้อกะลัดนะครับ ก๊อกสนามนะครับของซันว่านะครับ ก๊อกอ่างล้างหน้าของกะลัดนะครับ อันนี้ใช้ดีนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ กระจกส่องนะครับ มีขอบสวยงามนะครับ ขอบ อันนี้ที่ใส่กระดาษชำระนะครับ มาดูอันนี้นะครับ อันนี้เหลือติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ พอดีเจ้าของบ้านเขาจะเปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่นะครับ อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นเจ้าของบ้านเลือกเองนะครับ อันนี้รอเขาซื้อมาเดี๋ยวผมมาติดตั้งให้นะครับ ตัว ห้องน้ำครับ มีพัดลมดูดอากาศนะครับ มีหลอดไฟใช้เป็นดาวไลท์สองหลอดนะครับ อันนี้หน้าต่างเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ เป็นกระจก ลายผ้านะครับ กระจกลายผ้านะครับ ไม่ใช่กระจกฝ้านะครับ กระจกลายผ้ามันจะเป็นเส้นๆนะครับ ก็คือมันลื่นทั้งสองข้างนะครับ เพื่อทำความสะอาดง่ายนะครับ พร้อมมุ้งลวดนะครับ จบไปกับดูห้องน้ำดูห้องนอนใหญ่บ้างนะครับ อันนี้เป็นวงกบของ ยี่ห้อ เย็ดนะครับ ก็คือใช้ดีนะครับ ยี่ห้อนี้ หนามากเลยนะครับ วงกบเจ็ตเป็นวงกบพลาสติกนะครับ เป็นตัว ยู พี วี ซี นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟแบบ Wi-Fi นะครับ ของ Highview นะครับ สั่งงานด้วยโทรศัพท์นะครับ เอาโทรศัพท์เปิดปิดผ่านแอปได้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ มีแค่หน้าต่างเล็กๆนะครับ เสียงมันจะค่อนข้างก้องหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้า เราเอา ตู้เอาโต๊ะแป้งตู้เตียงอะไรมาใส่ปุ๊บ มันจะช่วยให้เสียงไม่ก้องได้นะครับ เพราะว่า มัน ห้องมันจะโล่งเกินไปนะครับ อันนี้ถ้าวางเฟอร์นิเจอร์แล้วเสียงมันจะหายก้องเองนะครับ อันนี้ก็แอร์นะครับ แอร์หน้าบ้านมันสวยงามนะครับ หน้าบ้านแต่งเป็นสวยงาม ก็เลยเราจะไม่เดินท่อแอร์ไปหน้าบ้านนะครับ ผมก็เลยหลบมาทางนี้นะครับ โดยการก่อชิดริมในเสานะครับ เพราะว่า ถ้าเราก่อริมนอกมันจะมีตรงเสาตรงนี้นะครับ อันนี้คือวางแผนไว้ว่า ต้องการหลบท่อแอร์นะครับ แอร์รุ่นของ Carrier นะครับ ไฟมันจะกระพริบกระพริบตลอดเวลานะครับ ตอนปิดเครื่องนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ดูเป็นยี่ห้ออื่นได้นะครับ อันนี้ ห้องนอนใหญ่นี่คือเขาเอาแค่หลอดดาวไลท์สี่หลอดนะครับ ไม่เอาหลอดตรงกลางนะครับ ดาวไลท์ เจ้าของบ้านหลังนี้ชอบเป็นแบบหลอดแบบทอร์นาโดนะครับ แบบหลอดรุ่นเก่านะครับ เขาไม่ใช้หลอด แอล อี ดี นะครับ เขาว่า แอล อี ดี มันกระพริบนะครับ มาดูอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนสองนะครับ ห้องนอนสองก็มีประมาณนี้นะครับ มี หน้าต่างเล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เตียงนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ อันนี้ก็สวยงามเลยนะครับ พื้นนี่ เป็นพื้นแบบ ไม่ลื่นนะครับ ไม่เย็นขาด้วยนะครับ หน้า หนาวหน้าอะไรคนแก่ก็เหมาะนะครับ อันนี้เป็นพื้นแบบนี้ทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้การเก็บบัวเรียบร้อยดีนะครับ เป็นงานของช่างโฮมโปรนะครับ ดูเก็บ บัวโอเคเลยนะครับ โอ้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือผม ก่อชิดริมในบ้านนะครับ เป็นผนัง ถ้าเราต้องการไม่ให้ภายในห้องมีเหลี่ยมเสานะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปเพิ่มวัสดุโดยการก่อเบิ้ลสองชั้นก็ได้นะครับ แค่เราก่อหลบเสานะก่อหลบมาริมในนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างนอกนะ ก็เหลี่ยมเสาอยู่นอก บ้านนะครับ นอกห้องนะครับ ห้องนี้ก็เลย ไม่มีเหลี่ยมเสานะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน สองนะครับ หรือห้องนอนเล็กนะครับ บ้านหลังนี้มีห้องน้ำเดียวนะครับ อันนี้บ้านผมไม่ได้ออกแบบนะครับ ผมพอดีเขาจ้างคนอื่นออกแบบแล้วมาจ้างผมก่อสร้างนะครับ บางหลังก็จะจ้างผมทั้งออกแบบทั้งก่อสร้างนะครับ อันนี้เขามีแบบอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องทำงานเขานะครับ เจ้าของบ้านเป็นยูทูบเบอร์นะครับ สาย ช่างภาพนะครับ สายรถแห่สายอะไรพวกนี้เป็นช่างภาพนะครับ อันนี้บานพับนะครับ บานพับเป็นแบบผีเสื้อนะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้องบากประตูนะครับ อันนี้ เป็นบานพับรุ่นใหม่นะครับ ผีเสื้อ อันนี้เป็นห้องทำงานนะครับ ปลั๊กก็เลยเยอะนิดหนึ่งนะครับ อันนี้พื้นมัน ห้องนี้จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ เพราะว่าเป็นห้องทำงานนะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านอาจจะกำลังดูผมอยู่นะครับ อันนี้ผมมาเผื่อเจอเจ้าของบ้านนะครับ ก็ ด้านหลังจะเป็นงานต่อเติมนะครับ ด้านหลังจะเป็นงานต่อเติมนะครับ อันนี้ผมก็เลย อันนี้เจ้าของบ้านขอเบรกงานต่อเติมไว้ก่อนนะครับ เขาอาจจะ ไว้ตกแต่งเองนะครับ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ มี ไวไฟ หน้าหลังนะครับ อันนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ก็เป็นงานต่อเติมนะครับ เจ้าของบ้านเริ่มมีการจัดสวนแล้วนะครับ อันนี้ที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถนะครับ ตอนแรกผมจะตั้งเสากลางนะครับ ผมกลัวว่ามันเกะกะนะครับ ก็เลยเสนอเจ้าของบ้านเป็นแบบทัดแบบนี้นะครับ โครงทัด ก็แข็งแรงดีนะครับ ได้พื้นที่กว้างกว่าเดิมนะครับ ไม่ไม่มีเสากลางให้ลำบากนะครับ อันนี้ใครดูตัวอย่างเอาไปสร้างตามได้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ระบบ ปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ผมเดินเองนะครับ เดินเอง อันนี้ไม่ได้ ใช้ช่างเดินนะครับ พอดีมีความรู้เรื่องงานประปานะครับ ก็เลย เดินเองนะครับ มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอันนี้เป็น ห้องน้ำยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ อันนี้ก็ห้องน้ำเจ้าของบ้านทำเองนะครับ ผมทำให้แค่ตัวบ้านกับตัวตัวต่อเติมอันนี้นิดหนึ่งนะครับ กับเทปูนนะครับ ก็ถือว่าจบงานของผมแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือ มีงานต่อเติมงานอะไร เดี๋ยว ก็ รอดูเจ้าของบ้านนะครับ ว่าเขาจะทำเองหรือจะเรียกผมมาทำนะครับ อันนี้ก็บ้านสวยงามดีนะครับ ที่จอดรถอยู่หลังบ้านนะครับ อันนี้ด้วยพื้นที่มันจำกัดนะครับ พื้นที่เขาแบ่งแค่นี้นะครับ ก็คือเป็นสองเจ้าของนะครับ แต่ว่าเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ ด้วยพื้นที่จำกัดเลยที่จอดรถก็เลยเอามาไว้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนน ไปทางโน้นนะครับ ส่วนมากบ้านจะ ออกแบบ จะบังคับด้วยขนาดของที่ดินนะครับ อันนี้ก็เจ้าของบ้านอีกตัวมาแล้วนะครับ เจ้าของบ้านมีหลายตัวมากเลยนะครับ อืม อย่างงับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูตอนจบนะครับ อันนี้ผมก็ มาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ตัว อันนี้เป็นงานแอร์นะครับ แอร์ ถ้าจะวางคอมเพรสเซอร์อะไรแถวนี้มันก็เกะกะนะ ก็เลยได้ลากไปทางนู้นเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นการกระแทกนะครับ การกระแทกผมเพิ่งมาดูนะครับ โอเคพอใช้ได้นะครับ โอ้อันนี้ผมลืม present ตัวบานประตูให้ดูนะครับ บานประตูนี้เป็นแบบ ล็อกบนล็อกล่างเองนะครับ เราไม่ต้องมาล็อกนะครับ โดยการที่เราเปิดอย่างนี้นะครับ งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นก็เปิดได้แล้วนะ ผมจะมา ตรวจงานด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็พอได้นะครับ การกระแทก วิธีการล็อกนะครับ เดี๋ยวผมมา present วิธีการล็อก อันนี้ ประตูนี้ใช้แบบอย่างดีนะ ดูบานพับนะ ก็คืออลังการมากนะ วิธีการล็อกก็คือโยกลงนะ โยกลง โยกลงแล้วก็บิดมาทางนี้นิดนึงนะครับ แล้วกลับมาคืนแล้วมันก็ลงนะ ก็คือล็อกเรียบร้อยนะ บางรุ่นนี่ต้องมาล็อกตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องนะ ล็อกด้วยบานเดียวนะ ก็ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการพาชม บ้านที่ ก่อสร้างโดยกระผมเองนะครับ อันนี้หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเขาต้องการเว้นเป็นพื้นที่จัดสวนนะครับ ก็ มีพื้นที่ เยอะพอสมควรนะครับ จริงๆทำที่จอดรถตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะบังหน้าบ้านนะครับ เขาก็เลย ย้ายไปทำที่ด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะเตรียมต้นไม้เตรียมมาปลูกนะครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้เป็นบ้านของ ส่งท้าย ของปีนี้นะครับ ปีนี้บ้านหลังนี้นะครับ เหลืองานรั้วนะครับ งานรั้วหน้าบ้านนะครับ กับงานเทถนนนะครับ อันนี้กำลังเสนอราคาอยู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้บันไดมันเกะกะนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้มีผลงานอะไรดีๆผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วครับ กลับแล้วนะครับ ผมกลับแล้วนะครับ ไปแล้วนะ โอเคไหม ไปแล้ว บ้านสวยไหม สวยเนาะ อ๋อ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย อืม ไปแล้วนะ